ผมกฤษสุภกิจจานุสรณ์ฮะเป็นอกองสถานพยาบาลนะครับ เคยเป็นอกองกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มีประสบการณ์ด้านการเงินเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ ปี
ช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าพนักงานช่วงอายุ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปี ควรสะสมเงินในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
ช่วงอายุ สี่สิบสี่ ปีเนี่ยสำหรับคนไทยเนี่ยควรจะมีการออมมากกว่ารายจ่าย คุณควรจะมีอัตราสะสมสำหรับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เราก็สามารถนำเงินลงทุนไปลงทุนด้านอื่นได้ เช่น อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ สหกรณ์ ประกันชีวิต ทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นหลักประกันสำหรับการดำรงชีพหลังเกษียณอายุ
ช่วยแนะนำรูปแบบการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เหมาะสมสำหรับวัย สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปีหน่อยค่ะ
เน้นกระจายความเสี่ยงฮะ สัดส่วนการลงทุนในความเสี่ยงต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสี่ยงสูง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสมาชิกที่ยังไม่ทราบว่าจะเลือกสัดส่วนอะไรทางกองทุนของเราเนี่ยจะมีรูปแบบการลงทุนรูปแบบไร้ผ่านเป็นสมดุลตามช่วงอายุ ซึ่งจะปรับความเสี่ยงตามช่วงอายุที่สมาชิกลงทุนครับ
เนื่องจากคนวัยนี้เป็นคนวัยกำลังสร้างตัวอาจจะมีหนี้สินเยอะนะคะ อยากให้ช่วยแนะนำวิธีบริหารหนี้หน่อยได้ไหมคะ
ช่วงแรกเนี่ย สามสิบห้า ถึง สี่สิบสี่ เรามีภาระค่าใช้จ่าย ก็แนะนำให้ใช้จ่ายอย่างมีสตินะฮะ ขอให้คิดรอบคอบ มีความพอเพียงนะฮะ ส่วนอายุที่มากกว่า สี่สิบสี่ เนี่ย เราก็ควรจะมีรายได้มากกว่ารายจ่าย มีการออมที่สูงขึ้น
คุณกฤษคิดว่าหลักสูตรไหนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เหมาะสมกับพนักงานในวัย สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปีบ้างคะ
หลักสูตรนี้นะฮะจะอยู่ในโครงการของ Life Planning Well Being นะครับ ชื่อว่าลงทุนมั่งคั่งสร้างชีวิตมั่นคง Wealth Me Up จะมีวิทยากรที่มีความรู้และประสบการณ์มาบรรยายเกี่ยวกับการลงทุนและบริหารหนี้ให้สมาชิกทุกคนครับ
ช่วยแนะนำแอปพลิเคชัน PEA Fund Plus หน่อยค่ะ
PEA Fund Plus เป็นบริการดีๆ ที่กองทุนมอบให้จบครบในที่เดียว One Stop Service เข้าอบรมสะสมคะแนนแลกของรางวัลกันนะครับ